สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับเราสองคนกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูที่ชื่อว่าโป๊ะแตกยอดมะพร้าวอ่อนค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้เลยค่ะ ค่ะเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะใส่พริกแกง Lobo ลงในน้ำเดือดนะคะ ที่เราตั้งทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่จนหมดซองเลยนะคะ เพื่อที่ต้มยำของเราจะได้เข้มข้นน่ารับประทานค่ะ ค่ะ ก็รอจนน้ำเดือดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กุ้งแล้วก็ปลาหมึกลงไปค่ะ ค่ะ ต้มจนกระทั่งสุกนะคะ จากนั้นตามด้วยหอยแมลงภู่ค่ะ หอยแมลงภู่เราก็จะทำการลวกจนสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนเลยค่ะ ตั้งทิ้งไว้นะคะ จนยอดมะพร้าวอ่อนสุกนุ่มรอจนกระทั่งส่วนผสมทุกอย่างสุกเข้ากันดีนะคะ
ประมาณนี้
จากนั้นเราก็จะทำการปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาตามลงไปเลยค่ะ รอจนกระทั่งส่วนผสมทั้งหมดสุกเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นเมื่อส่วนผสมทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่ชามค่ะ นี่นะคะ ค่ะ หลังจากตักใส่ชามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเพิ่มรสชาติด้วยน้ำมะนาวอีกเล็กน้อยค่ะ
ค่ะก็โป๊แตกยอดมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยโหวตช่วยเชียร์เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ